Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง Connection นะฮะผมว่าคำว่า Connection เนี่ยเป็นหนึ่งในคำที่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เป็นคำที่ถูก abuse เยอะที่สุดคำหนึ่งเวลาบอกว่าถูก abuse เนี่ยแปลว่าคือมันถูกบิดเบือนความหมาย นะฮะ หรือว่าถูกแปลความหมายไปหลากหลายจนบางทีเราอาจจะ สับสนเหมือนกันเวลาพูดถึงคำนี้ว่าแปลมันจริงๆมันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับ เอางี้ก่อนผมผมชวนคุยแบบนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆเพราะฉะนั้นอาจจะผิดอาจจะถูกแต่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอยากจะชวนคุยแบบนี้ connection เนี่ยหลายคนรู้สึกว่ามันเหมือนกับเหมือนกับรู้จักคนเยอะๆอ่ารู้จักคนเยอะๆแล้วก็คนที่เรารู้จักเนี่ยมีความสามารถอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราเหมือนกับได้สิ่งที่ต้องการเร็วขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นหรือว่ามีแต้มต่ออะไรบางอย่างนะฮะ ซึ่ง เออในบางแง่มุมก็อาจจะใช่นะแต่ผมคิดว่าอันนี้เอาจากประสบการณ์การทำงานมาแล้วก็ประสบการณ์การเรียนการพบปะผู้คนเนี่ย มา ยี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มุมนั้นสักทีเดียวหรืออย่างน้อยที่สุดมุมนั้นเป็นแค่ส่วนเล็กๆแล้วกันเอา part อย่างนี้ก่อนเวลาพูดถึงคำว่า connection เนี่ยคนมักจะนึกถึงว่าถ้าเราไปเรียนคลาสอะไรสักอย่างหนึ่งสมมตินะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเรารู้จักคนเยอะๆนะหลังๆเดี๋ยวนี้มันจะมีคลาสพวกนี้เยอะคลาสที่แบบเรียนกับอาจจะมีเพื่อนเป็นมหาเศรษฐีหรืออะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อแล้วจะได้ connection เยอะ จริงๆแค่นั้นผมว่าไม่ได้แม้ว่าเราจะไปปาร์ตี้กับเขาบ่อยๆออกไปพวกนี้ก็สมมติสมมติเขาจะมีจัดงานปาร์ตี้ออกไป อะไรอย่างเงี้ยกันเนี่ยนะฮะไปบ่อยๆก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ connection นะ อาจจะได้แบบผิวเผินมากๆซึ่งมันจริงๆต้องบอกว่าทำอะไรไม่ค่อยได้นะก่อนที่จะลง detail เนี่ยผมต้องเดี๋ยวจะขอแตกคำนี้ออกเป็นหลากหลายประเด็นซะก่อนนะครับอาจจะ sensitive นิดนึงแต่ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้ connection ที่มากับชาติกำเนิดเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยแน่นอนนะอันนี้มีนะเพราะว่า ยกตัวอย่างคนที่ที่เกิดมาในครอบครัวใหญ่ที่มีนามสกุลดังๆนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจมากมายเนี่ยคนเหล่านี้เขามี connection แบบ automatic เลยนะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะเหมือนกับว่า อาจจะตัวอย่างสมมติคุณเป็นผู้ผลิตของอะไรสักอย่างรายใหญ่รายหนึ่งนะครับ มันก็มีแนวโน้มว่าเพื่อนคุณที่ทำของที่มันเป็นของที่คุณต้องใช้อยู่แล้วเนี่ย จะมีสิทธิ์หรือว่ามีโอกาสได้รับการคัดเลือกมากกว่าเพราะว่าคุณรู้จักคนนี้ นะอย่างนี้นี่คือ connection ที่มากับ ชาติกำเนิดนะอันนี้ก็ ต้องบอกว่าก็เป็นสิ่งที่คนที่มีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีนะฮะ แต่ connection ประเภทที่สอง เอ่อซึ่งเป็นอันที่เราชอบใช้กันเยอะที่สุดคำนี้เนี่ยนะ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมีเป็นอันที่มีเหมือนกันแต่มีน้ำหนักน้อยคือคนที่รู้จักคนเยอะๆอย่างที่บอกนะฮะอาจจะไปเรียนคลาสอะไรมาหรือว่าโอ้โหเป็นคนที่แบบรู้จักคนเยอะมากนะฮะเดินเข้าไปในบางทีเดินเข้าไปในร้านผับอย่างเงี้ยนะสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยโอ้โหทักคนตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง เป็นเป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะยืนคุยคุยทุกโต๊ะเลยรู้จักคนเยอะมาก ถ้ารู้จักแบบเรียกว่ามีการช่วยเหลืออะไรบางอย่างกันอาจจะเรียกว่าเป็น connection จริงๆแต่ถ้าแค่รู้จักเฉยๆเนี่ยผมค้นพบว่าการรู้จักคนเยอะเฉยๆเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยฮะ คือมีน้อยมากอะนะฮะมันแบบมัน แค่นั้นจริง มันไม่ได้ทำให้เราสามารถไปต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเวลาสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะไปเรียนคลาสอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อหา connection เนี่ยนะ ถ้าคิดว่าเป็นแค่รู้จักคนเพิ่มเนี่ยอันนี้ผมว่าประโยชน์น้อยส่วนตัวนะครับเท่าที่เห็นมาจากในชีวิต connection ที่ดีที่สุดที่ผมเจอมาเนี่ยก็คืออันที่สามที่ผมกำลังเล่าให้ฟัง connection อันนี้ก็คือ connection ที่สร้างจากการยอมรับในความสามารถของเราการที่คนอื่นยอมรับในความสามารถของเรา อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปเรียนด้วยกันเลยก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องบางทีไม่จำเป็นต้องเคยเจอหน้ากันตัวเป็นๆเลยก็ได้นะฮะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยเราติดต่อกันผ่าน โซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะฮะ บางคนเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการนะอันนี้ผมตัวอย่างเคสตัวเองแล้วกันนะฮะ อย่างเคสที่ช่วยให้ผมรู้สึกว่าได้รับ connection ที่มีประโยชน์แล้วก็ได้โอกาสแล้วกันมากมายเนี่ย ผ่านมาจากหนังสือนะฮะซึ่งหลายท่านที่ ส่งข้อความมาหาผมเนี่ยเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายวงการเนี่ยไม่เคยเจอหน้าผมนะฮะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนบังเอิญคนเหล่านั้นเนี่ย อาจจะได้อ่านหนังสือผมแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยชอบวิธีคิดคนนี้เดี๋ยวมีงานให้เขาทำหน่อย อันนี้เป็น connection ที่ ที่ผมว่าดีที่สุด เพราะฉะนั้น เลยอยากจะชวนคิดแบบนี้ว่าถ้าเราอยากจะสร้าง connection จริงๆในยุคนี้เนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผลงานของเราเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์ใช้คำนี้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นในอดีตเนี่ยมันยากมากเลยนะฮะคือในอดีตเนี่ยเครื่องมือหรือว่าไอ้คำว่า vehicles เนี่ยมันมีน้อยนะฮะคุณต้องออกทีวีลงหนังสือพิมพ์หรือว่าเขียนหนังสือมาเป็นเล่มๆอาจจะแค่นั้นเลยนะฮะ คุณถึงจะเป็นมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้คุณจะสามารถสร้าง connection ในแบบที่สามที่ผมบอกนี้ได้นะฮะ แต่ว่ายุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่ละยุคนี้เนี่ย vehicles มันเยอะมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถสร้าง connection ได้จากในหลากหลายรูปแบบมาก แล้วเชื่อไหมครับว่า connection ในการทำงานของผมส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ย ก็มาจากนี่แหละฮะสิ่งที่ผมอาจจะเรียกว่าเป็น loose tie ก็ได้ คือเป็น เป็นคนที่รู้จักกันห่างๆนะฮะแต่ว่านำมาซึ่งโอกาสแล้วคนเหล่านี้เขาถามว่าเขานำเอาโอกาสมาให้เราเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าเออเฮ้ยคนนี้ฝีมือใช้ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของพวกนี้เนี่ยมันจึงมันจึงไม่ใช่แค่ว่าจำนวนสำคัญนะครับมันอยู่ที่คุณภาพคุณภาพที่นี้คือไม่ใช่คุณภาพของคนด้วยนะครับคุณภาพของความรู้สึกที่เขามีกับเราด้วยนะฮะ มันมีตัวเลขอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่เขาไว้บอกว่าคนเราเนี่ยจะมีคือคนเราจะมีคนที่สามารถจะเก็บไว้อยู่ใน database ของสมองได้เนี่ยนะครับที่รู้สึกว่าเป็นคนคุ้นเคยคนรู้จักกันเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นเอง ต่อให้มีคุณมีเพื่อนใน Facebook หนึ่งพันห้าร้อย คนมี follower ใน Instagram เป็นล้านก็เถอะแต่คนที่คุณรู้สึกว่าคือคุณจะนึกออกว่าจะทำอะไรนึกถึงว่าจะทำอะไรเนี่ยมันจะมีประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นเอง นะครับซึ่งมันแปลว่าเวลาเราดีไซน์เรื่องนี้ดีไซน์ สิ่งที่เราอยากจะเหมือนกับใช้คำว่าอะไรดีอะสร้าง network ของเราอะนะ networking หรือสร้าง connection ของเราเนี่ยไอ้ตัวเลขนี้ตัวเลขสำคัญผมว่านะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องลองพิจารณาในประเด็นนี้ด้วย อีกเรื่องนึงก็คือ connection เนี่ยเป็นเรื่องของการ give and take เสมอนะครับคือมันต้องเป็นสองทางเสมอ คือมันไม่มี connection แบบทางเดียวนะฮะคือถ้าทางเดียวมันจะไม่เรียก connection คืออันนั้นเรียกว่าว่ามันเป็น เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ไม่ไม่ดีแน่ๆนะฮะคือเพราะฉะนั้น connection ต้องมีสองทางเสมอเวลาเราเขาให้โอกาสอะไรกับเราเนี่ยเราต้องหาโอกาสที่จะ คืนหรือว่าตอบแทนเขาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่มัน สมเหตุสมผลตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่สร้างความกระอักกระอ่วนให้เขาเอ่อไม่ผิดกฎเกณฑ์กติกามารยาทของสังคมต่างๆนานาเหล่านี้ อันนี้ก็ต้องทำนะฮะเพื่อที่จะ keep connection กันไว้ เคยมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งบอกผมว่า never abuse the connection ผมชอบคำนี้มากคือความหมายของมันก็คือว่าเพราะเพียงเพราะว่าเรารู้จักกันหรือว่าเพียงเพราะเรามี connection ต่อกันเนี่ยอย่าไปขอในสิ่งที่ทำให้อีกฝั่งนึงรู้สึกอึดอัดอันนี้คือการ abuse connection ซึ่งเขาอาจจะยอมทำให้ทีหนึ่งนะครับแต่ connection คุณจะพังไปเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องนำมา พิจารณานิดนึงเวลาเราพูดถึงคำว่า connection อ่ะโอ้ยลืมลืม มันอาจจะเป็นทั้งสามอันรวมกันเลยก็ได้นะครับคือคุณอาจจะเป็นคนที่มีชาติตระกูลที่ดีรู้จักคนเยอะแล้วก็มีฝีมือก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่รู้จักคนเยอะแล้วก็มีฝีมือก็ได้คือมันไม่ใช่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่ผมคิดว่าองค์ประกอบเนี่ยมันก็ประกอบขึ้นด้วยอะไรทำนองนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า never abuse the connection ดังนั้น ต่อไปนี้ถ้าจะไปเรียนอะไรสักอย่างหรือจะไปทำอะไรสักอย่างแล้วบอกว่า เออทำเพื่อหา connection เนี่ยให้ถามจริงๆว่ามันเป็น connection แบบที่เราอยากได้จริงป่ะหรือว่าเป็น connection ที่ดีจริงหรือเปล่านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.